สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมนะครับ รถเข้าใหม่ของร้านเรานะครับ อ่า คันนี้เป็น Triumph Thruxton เก้าร้อย นะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบห้า นะครับ ย้ำว่าคันนี้เป็น Thruxton นะครับ สายคัสตอมเลย คันนี้ตอนนี้วิ่งมาแล้ว หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย กว่ากิโลนะครับ วิ่งน้อยมาก คันนี้สายคัสตอมน่าจะชอบนะครับ ของแต่งเพียบ มีท่อยก เบาะแต่ง ถังทำสีใหม่เป็นสีเขียวครีมนะครับ สวยมาก สวยจริงๆ ปลอกแฮนด์นะครับ กระจกมองหลังแต่งสองข้างนะครับ บังโคลน กันแคร้งล่างนะครับ ยางแต่งนะครับ ยางเป็น Continental นะครับ แต่งมาสไตล์ Tracker เลย สวยจริงๆครับ คันนี้สภาพดีมากนะครับ นี่ให้ชมสภาพกันเลยครับ โดยรวมอ่า มีกระเป๋านะครับ พร้อมแหลก กระเป๋านี่ขนสัมภาระได้เยอะ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเค ทะเบียนสวยด้วย เดี๋ยวฟังเสียงกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตวางโทรศัพท์แป๊บหนึ่งสภาพเครื่องสมบูรณ์เลยนะครับ คันนี้ สนใจติดต่อได้นะครับ ตามลิงก์ด้านล่าง หรือเบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างเช่นกันนะครับ ขอบคุณครับ